ครับวันนี้ร้านโฮเนสเทคโนโลยีสาขาสุรินทร์จะมาแนะนำการเข้าหัว สายแลนนะครับ Cat 5 อุปกรณ์ก็จะมีคีม นะครับสำหรับหนีบสายแลน และบางคนถนัดก็ใช้เครื่องมือในนี้ได้เลยแต่ตัวผมนะครับก็จะใช้กรรไกร นะครับแล้วก็ มีคัตเตอร์ นะก็จะมี หัวแลน นะครับ Cat 5แล้วก็มีบูท2หัวสำหรับที่จะเข้าสายแลน ดังนั้นเรามาดูวิธีการเข้าสายแลนนะครับตอนแรก ก็จะต้องใส่บูท เข้าไปก่อน นะครับแล้วก็ใช้มีดคัตเตอร์ ปอกสายประมาณ2เซน เพื่อที่จะให้ สาย แลนนะครับดังนั้นสายแลนก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ขอนะครับ เขียวเขียวขาวส้มส้มขาวฟ้าฟ้าขาวน้ำตาลน้ำตาลขาววิธีการเข้านะครับก็เริ่มต้นที่ สี ขาวส้มและก็ตามมาด้วยสีส้ม และจากนั้นก็จะเป็นสี ขาวเขียว แล้วก็จะตามมาด้วยสี ฟ้า หลังจากสีฟ้าก็จะมาด้วย ขาวฟ้า แล้วก็จะตามด้วยสีเขียว แล้วก็จะตามด้วยสีขาวน้ำตาล แล้วก็ตามด้วยสี น้ำตาล ในการที่จะเข้าหัว นะครับก็จะต้อง รีดสาย ให้เสมอกันก่อน นะครับรีดสายให้เสมอกันก่อน โดยเริ่มต้นที่ ไล่จากขาวส้ม ส้ม ขาวเขียว แล้วก็ฟ้าขาวฟ้า แล้วก็เขียว ขาวน้ำตาลแล้วก็น้ำตาล เมื่อเรารีดสาย นะครับให้มัน ตรงเสมอ เรียบร้อยแล้วนะครับรีดให้มันตรงเพื่อที่เราจะสามารถที่จะเข้าหัวได้จากนั้นก็ใช้กรรไกร นะครับกรรไกรเป็นตัวตัด เพราะว่ากรรไกรจะตัดเสมอ ดังนั้นในการเข้าหัวนะครับมันก็จะมีสองฝั่งฝั่งที่เป็นพินกับฝั่งที่เป็นหนังแจ็คเราจะต้องหันฝั่งที่เป็นพินนะครับเข้าหาตัวเองเสมอ ในการที่จะเสียบเข้าไป ในร่อง เมื่อเสียบเข้าไปแล้วนะครับก็ต้องดัน ตัวนี้เข้าไป นะครับเวลาดันจะต้องให้ฉนวนสีขาวเข้าไปอยู่ในนี้เพื่อว่าเวลาเราหนีบตัวนี้จะได้ช่วยหนีบ แจ็คเก็ตของสายแลนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันหลุดหลังจากนั้นเราก็ใช้คีมนะครับซึ่งเป็นล็อก สอดเข้าไป นะครับแล้วก็ย้ำ นะครับ แล้วก็เถิบลงมาจากหัวนะครับย้ำดันเข้าไปครั้งแรกนะครับแล้วก็เถิบตัวนี้ลงมาสักนิดหนึ่ง แล้วก็จะย้ำอีกนะครับ ก็จะเป็นการเสร็จนะครับไปหนึ่งหัวหลังจากนั้นเราก็บูทนะครับมาใส่ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับการเข้าหัวแลน Cat 5นะครับ